สวัสดีครับ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่างเอมีคลิปดีๆมาบอกนะครับเป็นวิธีการ ทดลองนะครับ ทดลอง น้ำยาชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีขายในท้องตลาด ขายในเฟซนะครับ เป็นน้ำยาชะลอ อาการรั่วของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ อาการรั่วของซีลต่างๆที่เป็นยางนะครับ แล้วก็ พวกเครื่องยนต์ดัง มีควันขาวออกท่อไอเสียหรือว่าเครื่องขีกนะครับ โดยที่ ช่างเอได้ศึกษาดู แล้วก็ ซื้อมาทดลองเพื่อจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังตัดสินใจ ที่จะ ซื้อมาลองนะครับ โดยที่ เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถยนต์นะครับ แล้วมีอาการ น้ำมันเครื่องนะครับรั่วออก ใต้ ท้องรถนะครับหยดตามพื้นหรือว่าออกตามซีลต่างๆนะครับ ช่างเอได้ทดลองแล้วอย่าให้ใครหลอกได้ ต้องซื้อมาลองนะครับ คือน้ำยาตัวไหนนะครับ เดี๋ยวช่างเอจะ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับยี่ห้อนะครับ Liqui Moly นะครับ ตัวนี้ ซื้อมานะจาก Lazada นะครับ ศึกษาข้อมูลหลายๆด้านนะครับว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า ลองแล้วมามันได้ผลจริงไหมนะครับ ตอนแรกก็กลัวกล้ากล้ากลัวนะครับ พูดผิด <laughs> พูดไม่ค่อยชัดแต่กล้ากลัวว่าอาจจะโดนเขาหลอกไหม ส่วนใหญ่เราสั่งซื้อจากใน พวก ออนไลน์นะครับจะมีปัญหาโดนหลอกโดนของเทียมบ้างอะไรบ้างนะครับตัวนี้สั่งซื้อจาก Lazada มานะครับ Liqui Moly Motor Oil Saver นะครับ ตัวนี้จะ ทำหน้าที่ชะลอ น้ำมันนะครับ น้ำมันที่รั่วซึมจากซีลต่างๆครับ ซีลก็ เพลาหน้าเพลาหลังหรือว่าซีล ใต้ท้อง อ่างใต้ท้องน้ำมันนะครับ หรือว่าซีลตรง เบ้ารองหัวฉีดนะครับหรือว่าซีลตรง หัวฉีดต่างๆซีลเพลาต่างๆนะครับว่า มันได้ผลจริงไหมนะครับ เหมือนโฆษณาไหม ปรากฏว่าตอนนี้ทดลองได้สามวันนะครับ จากที่เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นในรถตู้นะครับ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับจะถ่ายให้ดูเป็นของช่างเองนะครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น ก็ได้มาลอง ดูนะครับ วันที่สามนะครับ วันแรกนะครับที่ทดลองนะครับ ที่ทดลองนี่ก็ยัง มีน้ำมันรั่วซึมอยู่นะครับยังไม่หายนะครับ วันที่สองก็ซึมเล็กๆน้อยๆวันที่สาม ไม่มีออกเลยครับ ตอนนี้โอ้โหดีใจมากนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่ กล้าๆกลัวนะครับ ที่จะลองใช้นะครับว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับ ปรากฏว่า ได้ผลจริงๆนะครับ เป็นที่น่าพอใจ สำหรับ การทดลองนะครับดีกว่าเราไปจ้างช่างนะครับ เพราะว่าของเครื่องของช่างเอนี่เป็นบล็อก สอง เค ดี นะครับ ก็คือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ พูดง่ายๆก็คือเครื่อง วีโก้ นะครับ แต่ว่าในคุณสมบัติของที่เขากล่าวมานะครับเนี่ย Liqui Moly Motor Oil Saver นะครับ ก็คือเขาสามารถ ชะลอ หรือหยุด อาการซึมของน้ำมันเครื่องในนะครับในสภาวะที่เครื่องเป็นปกตินะครับ เขาจะไป ซ่อม ทำให้โอลิงนะครับคืนสู่สภาวะ ที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับตอนนี้ขับมาประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ จากที่ใส่มานะครับตัวนี้นะครับขนาด สามร้อย มิลลิลิตรนะครับ สั่งจาก Lazada ด้วยราคา อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยอ่า ก็เลย ลองดู พอเราเปิดฝานะครับ จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น มันเครื่องออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เราผสมกับ เราเปิดนะครับ เราเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนี่เติมเปลี่ยนใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ของช่างเอเปลี่ยนไม่ถึงพันกิโลนะครับ เป็นน้ำมันค่อนข้างจะใสหน่อย ก็เลยเอาผสม ตัวที่ฝาเติมน้ำมันนะครับ เปิดฝาเติมน้ำมัน เทลงเลยครับ สามร้อยมิลลิลิตรให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทดลองขับ ไปประมาณ สองสามวันนะครับ อาการรั่วซึมนะครับที่ บริเวณตัวนี้นะครับของเจ้าเอจะ อาจจะรั่วซึมบริเวณ เครื่องนะครับระหว่าง ตัวปั๊มปั๊มดีเซลนะครับ กับตัว เสื้อสูบนะครับ จะมีรั่วซึมตรงบริเวณ ด้านในนะครับเนี่ยด้านในตอนนี้แห้งสนิทเลยครับ ไม่มีออกเลยไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าใคร ตัดสินใจแล้วนะครับ ถ้าดูคลิปของช่างเอนะครับกล้ากลัวที่จะ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ ก็ ดูคลิปของช่างเอแล้วก็พิจารณาเอานะครับ แต่ที่ทดลองนะครับ อืมคือ มันรู้สึกว่าไม่ซึมเลยนะแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเลย แต่ก่อนนี้คราบน้ำมันเต็มเลยครับเนี่ย พอสตาร์ทช่วงเช้ามาจะจะเปียกหมดเลย ตอนนี้วันที่สามของของการทดลองนะครับ อาจจะไม่เห็นชัดนะครับ ตอนกลางคืนเพราะว่า เพิ่งมีเวลาเปิดฝาดูนะครับ อาการ ของจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยครับเนี่ย ตามจุดต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจก็คือเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนี่เงียบกว่าเดิม ไม่ค่อยขีกแล้วก็อัตราเร่งนี่ไม่รู้ว่ามโนหรือเปล่านะครับอัตราเร่งนี่ค่อนข้างจะ ตอบสนองได้ดีนะครับ เหยียบนี่พุ่งเลย เออแล้วก็อาการควันขาวนี่เหมือนที่เขาโฆษณาจริงว่า ถ้าเราเร่งแรงๆนะครับควันขาวแต่ก่อนเนี่ยจะออก ออกมานิดหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่ออกเลยนะครับเร่ง สองสามพันรอบนี้ไม่ออกเลย เออก็แปลกจริงๆว่าน้ำมันอะไรไม่รู้ จะวิเศษขนาดนี้เห็นอ่านในคู่มือก็ made in เยอรมันนะนำเข้าจากเยอรมันนะครับเนี่ย Liqui Moly นะครับ Motor Oil Saver นะครับ เนี่ยเขาให้สติกเกอร์มาสองตัวก็เลยลองติดดูนะครับหลังจากที่ทำคลิปเกี่ยวกับ วาล์วแก๊สนะครับเนี่ยวาล์ว แก๊สนะครับที่ช่างเอทำคลิป ก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่านี่โห ล้างใหม่ๆก็แรงมากๆเลยครับตอนนี้ยิ่งมาใส่ ตัว Liqui Moly นี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของนี่นะครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ คือดูจากคลิปดูใน YouTube นี่โอ้มันโม้หรือเปล่า อ่าแล้วก็รถของตัวเองก็มีอาการที่ว่าน้ำมันรั่วซึม ออกมาที่เล็กๆน้อยๆครับน่ารำคาญนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับว่าน้ำมันเครื่องจะขาดเยอะ ก็ซึมแบบเปียกเครื่องเปียกตอนนี้ดูรู้สึกว่าจะแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ยไม่มีคราบ น้ำมันเลยนะครับแห้งสนิทจริงๆเลยนะครับใน เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยซูมใกล้ๆตอนก่อนเนี่ยจะเป็นบริเวณคอนะครับ คอตัวนี้เครื่อง สอง เค ดี หรือ หนึ่ง เค ดี นะครับจะ อาการเหมือนกันนะครับเนี่ยเขาจะมีซีล O-ring นะครับมี O-ring อยู่ตรงไอ้ น้ำมันที่จะมาเลี้ยง ด้านบนนะครับเนี่ยตัวช่วงนี้นะครับใครเป็นช่างนี่จะรู้เลยเราจะมี O-ring กลมๆอยู่ตรงนี้ จะรั่วออกบริเวณนี้นะครับสตาร์ทที่ไรออกทุกที อ่า ก็ ก็ตอนแรกก็เลยเอา เอาซิลิโคนนะครับมาปิด นะขัดดีๆแล้วมาอุดปรากฏว่าก็รั่วเหมือนเดิม เอากาวร้อนนะขัดดีๆกาวร้อนมาก็รั่วเหมือนเดิมตอน ตอนนี้หลังจากใช้มาสามวันนี่ไม่มีรั่วเลยครับเนี่ยสนิทแห้งสนิทเลยไม่มีเยิ้มเลยนะครับไม่น่าเชื่อ อัตราเร่งก็ดีนะครับ เอายังไงใครที่พิจารณาแล้วก็ ดูคลิปนี้นะครับ มาสำหรับช่างเอถือว่าให้เต็มร้อยเลยนะครับไม่น่าเชื่อกับเงินหกร้อยยี่สิบบาทเก็บเงินปลายทางด้วยของ Lazada ย้ำเลยว่าต้องเป็นของแท้นะครับของเทียมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ เนี่ยลักษณะกระป๋องก็จะเป็นนี้ครับหกร้อยยี่สิบบาท แต่ทางเฟซนะครับทางเฟซนี่เห็นโฆษณาว่าหกร้อยเก้าสิบ อ่าแต่ช่างเอนี่เห็นตัวนี้หกร้อยยี่สิบก็เลยลองสั่งซื้อมานะครับอ่าปรากฏว่ามีใบรับประกันมี สติกเกอร์แถมให้สองใบเนี่ยสติกเกอร์เนี่ย Liqui Moly นะครับมันก็เลยมาติดตรงนี้ไม่กล้าติดตอนแรกไม่กล้าติดหน้ารถนะฮะปรากฏว่า มันได้ผลเนี่ยตอน วันหน้าก็จะไปติดหลังรถละ ให้ ใครได้โฆษณาช่วยนะครับเพราะว่าสินค้านี่ค่อนข้างจะ อ่ามีคุณภาพหน่อยถือว่าดีเลยนะครับ เอฟ ซี เสียงก็เงียบนะครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้เครื่องตัวนี้นะ ซื้อมือสองมานะครับ เข็มไมล์อยู่ที่สามแสนเอ็ดแต่ที่จริงนี่ตาม nameplate ที่ สายพานเราลิ้นนะครับกำหนด จะมี mark ของช่างว่าเจ็ดแสนกว่าโล จริงๆนะช่างเอว่าประมาณอยู่ที่ประมาณแตะล้านกิโลนะครับ เอามาดูเสียงเครื่องนั้นหลังจากใส่ตัวนี้นี่เป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ มือซื้อมือสองมา ปีสองพันเก้านะครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะครับ รถตัวนี้นะครับ เข็มไมล์น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าถึงล้านกิโลนะครับ สำหรับรถตู้ปลดประจำการนะครับซื้อมือสองมานะครับสามแสนกว่าบาท มาฟังเสียงนะครับว่า หลังจาก แต่ง อะไรหลายๆอย่างครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้างไอดีแล้วก็ เช็คจุดรั่วต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็มาเติม Liqui Moly นะครับ Oil Saver เนี่ย ฟังเสียงเครื่องนะครับ รถ ล้านกิโลก็ว่าได้นะครับเสียงเป็นยังไงนะครับเงียบมาก เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ นะอาการรั่วไม่มีไม่มีออกมาเลย เนี่ยบริเวณนี้นะครับที่รั่วเนี่ย นี่แห้งสนิท แห้งสนิทไม่มีเลยนะครับเพราะว่าล้างคราบน้ำมันออกแล้วลองดูว่ามันรั่วไหมตอนนี้ไม่รั่วเลยนะครับ นี่ครับแอร์ก็เปิดเงียบสนิทเลยนะครับ อ่าอย่างกับรถใหม่อัตราเร่งนี่ โอ้แรงแรงได้ใจเลยนะครับ แสดงว่าเครื่องโตโยต้านี่ออกแบบมาค่อนข้างจะดีจริงๆนะครับ เอายังไงคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับยังไงก็กดฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครที่ อยากจะเห็นคลิปดีๆนะครับที่ทดลอง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับไม่ไม่ว่าเกษตร งานเกษตรงาน ไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์งานเครื่องยนต์นะครับช่างเอ๋พูดง่ายๆคือ ค่อนข้างจะเป็นสารพัดช่างบ้าง <laughs> เป็นทุกอย่างนะครับเพราะว่า ศึกษาชอบศึกษานะครับ เห็นไหมครับเครื่องดีเดินเงียบปิดก็ดัง ดับเครื่องนี่ก็เครื่องไม่ขีกไม่อะไรนะครับเงียบมาก อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอนะครับเดี๋ยวช่าง เสนอคลิปดีๆนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ฟิกกับอะไรนะครับ อันไหนที่มีประโยชน์ก็จะลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามได้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามช่างเอทำได้ครับสวัสดีครับ